เอาครับพี่น้อง มื้อนี้ป๋าโกมาเกี่ยวเขาอยู่หน้าเนาะครับ บัดนี้เกี่ยวเขาแล้วคันไม่ไหม้สิก็สิมีกบนะครับมื้อนี้ก็เลยไปเอิ้นเซียนกบมา
เออ
เซียนตุ่มกบนะครับ เอาหยังรอมันครับ
ปลาเข็งครับ
เอา ใส่ไปเขียงเอาไม่ผมเบิ่งกันน่ะเอามาใกล้ๆเอาไปเขียงใส่ในหันบ่ครับ
ครับ
บัดนี้มันได้ยินเสียง ดิ้นซั่นบ่
ปลาเข็งดินมันก็แล่นเข้ามา
เขาเขาโอ้
เอาในนี่
เอาเอาใส่ให้ผมเบิ่งหน่อยครับ เอาพี่น้องนะครับเด้อ ผู้ที่ บ่เคยเห็นนะครับเขาเป็นตุ่มหยังนี่
นี่เขาเจ้าเอิ้น
<laughs> เขาใส่ตุ่มกบเหรอครับนั่น นะครับเนาะเกี่ยวเขาออกนั่นครับรถเกี่ยวกำลังเกี่ยวอยู่ นั่นพอตะเกี่ยวเขาออกแล้ว
ผมก็ยังไง
เสี้ยนกบก็มาใส่ตุ่มกบ
ครับ
บันห้าบันห้าอันปลาเขาเอาบ่ครับนี่
เอา
เอาเอาคือว่าตุ่มกบ
เออตู้กบกบเขากบกบเขา
เนาะ
งูเขางูเขา
เอาเงียไปเข็งนะครับเอาเงียเอาเงียปลาหน่อยให้มันดิน ดินแล้วมันก็สิแล่นเข้าไปในหันนะครับ สำหรับ ถือดีมันบ่แนวนี่ถือดีมันบ่
เดือดอยู่
เอาเพิ่นว่าถืออยู่เนาะครับเนาะ
ครับ
ถือดีพร้อมมาซั่น นะครับนี่คือวิถีชีวิตแบบบ้านๆใส่ตุ่มกบนะครับ
เพราะ
โดยเซียนเซียนใหญ่นะครับนี่แถวนี้หากินมาเบิดแล้วบ่ครับแถวนี้
ครับหากินส่วน
โอ้เนาะหากินรอนี่ครับนี่
บ่ได้ไปทางอื่นดอก
เพิ่นหากินรอนี่เนาะ
บ่ได้ไปทางอื่นทางไกล
เนาะครับเนาะบ่ได้หาถ้าคือตะไก่หาพ่อกินเนาะครับบ่ได้หาขายเป็นบ่ครับ
งาน
แม่นเพิ่นหาหาพ่อได้กินเนาะครับเนาะ นี่คือวิถีชีวิตแบบบ้านๆใส่ตุ่มกบครับมื้อนี้ป๋าโกพามาเบิ่งแล้ว คันมีโอกาสมื้อเช้าก็สิมายามเบิ่งเนาะ
ครับ
แต่ว่าคันคันมีโอกาสหรอกว่า
เออ
สิพามามาเบิ่งเนาะแต่เอาตอนนี้เอาตอนวิธีการใส่ก่อนสำหรับพี่น้องที่อยากสิเฮ็ดอยากสิใส่นะครับ ไปหาปลาเข็งมาใส่ครับเด้อครับนี่เวลาเกี่ยวเขานี่มันเป็นหน้าหน้ามีน้ำไหมครับหน้าถ้ำไหม บาดนี้พอตะเกี่ยวเขาแล้ว ก็ใส่ตุ่มกบเลยครับ โอ้ยคันมีโอกาสสิพาพี่น้องมายามอยู่นะครับมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
อ่า นายพันครับ นายพันนะครับนี่นายพันเขายิ้มนะครับนายพันเออนะครับนี่นายพันผู้หากบครับนี่เนาะนี่ หากบเก่งครับผู้นี้ กบกบใหญ่ตัวทอได้ใหญ่ที่สุดได้ได้ปีนี้ตัวอะไรครับ
พอ สี่นิ้วนี่ก็มี
ทอสี่นิ้วก็มีเนาะ
ครับ
นี่ครับ
ตัวละ เจ็ดขีดแปดขีดก็ได้
ตัวละเจ็ดแปดขีดก็ได้
ครับ
โอ้ยมันสิว่าผ้าตุ่มแลนบ่
รถซักไม่ไว้
โอ้สักไม้ไปโอ้มันสักไม้ไปบ่ให้นี่กันกันผ้ากบผ้าแลนนะครับนี่
ผ้าเรียน
สักไม้ไปมากบผ้าแลนกบใหญ่นะครับ เอานะครับขอบคุณนะพี่น้องเนาะที่ติดตามป๋าโกเกษตรฟาร์มมื้อนี้ป๋าโกก็ขอขอบคุณอ่า ไอ้ไอ้นายนายช่างว่าเป็นนายช่างครับนายพันเนาะครับ
เออไอ้นายพันดักกบ
เถาเถาพ่อเถาพ่อนายพันนะครับมื้อนี้ต้องขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ